นี่จะเป็นแปลงหอมที่พร้อมส่งปลายเดือนตุลานี้นะคะ ก่อนที่จะพาพี่ๆไปดูแปลงหอมพาพี่ๆมาปลูกถั่วพูกันก่อนค่ะ เมล็ดพันธุ์ถั่วพูที่แช่น้ำไว้แล้ว แล้วก็บ่มไว้จนรากงอกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก้อยก็จะนำมาปลูกใส่เข่งแบบนี้เลยค่ะ เราก็ทำการเกลี่ยดินนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดถั่วพูหยอดลงไปจะหยอด1หรือ2เมล็ดก็ได้นะคะ เกลี่ยดินกลบแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ส่วนน้องแตงนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกเยอะมากมายเลยค่ะ น้องก้อยก็จะช่วยจับน้องขึ้นตะข่ายด้วยนะคะ อีกหน่อยเราก็จะมีแตงไว้เก็บกินกันแล้วค่ะ น้องถั่วก็เช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็คือโตไวมากๆ ดินที่บ้านสวนนะคะเฉอะแฉะมากๆ ถ้าไม่ปลูกบนเข่งนะคะ ก็คงไม่ได้กินหรอกค่ะ เสร็จแล้วจะพาพี่ๆแวะเอาอาหารไปให้น้องหมูสักหน่อยค่ะ น้องก้อยจะใช้เป็นเคียวแมงกานิสตัวนี้เลยนะคะ ช่วงนี้น้องหมูเมินอาหารมากๆเลยค่ะร้องอุดอุดอยากกินต้นกล้วยอย่างเดียวเลย น้องก้อยก็ทำการสับให้นะคะ ช่วงนี้น้องหมูเรียกร้องความสนใจเก่งมากค่ะ เดินผ่านไม่ได้เลยนะคะ น้องจะต้องร้องให้เราไปหาตลอดเลยค่ะ นี่จะเป็นแป้งหอมทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้หอมเลยของน้องก้อยก็จะครบอายุ 2 เดือนแล้วค่ะ เหลือเวลาอีก 4-5 วันก็ต้องถอนส่งพี่ๆแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องรีบเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้ค่ะ น้องก้อยเดินมาเจอเห็ดขึ้นเข่งแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยต้องทำการถอนออกค่ะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่เปิดรับออเดอร์ค่ะ น้องก้อยทำหอมขายแค่เดือนละประมาณ 400-500 โลเองนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าอยากได้เดือนละ 3-4 พันกิโลเลย น้องก้อยทำขายไม่ทันเลยนะคะทำได้แค่ไหนก็ขายแค่นั้นนะคะ น้องก้อยไม่อยากรับออเดอร์ไว้ค่ะต้นหอมสวยมากๆเลยค่ะ